สวัสดีครับ ก็พบกับผมอีกคลิปเลย ต่อเนื่องนะครับผมต่อเนื่อง ก็มีโอกาสมีเวลาทำคลิปแล้วก็จะทำหลายๆนะครับทำให้ความรู้กับเพื่อนๆใน YouTube นะครับผม วันนี้ก็ผมจะมาอธิบายเรื่องเอ่อ แอร์ โฟร์ ครับ อันนี้เป็น เอฟ วัน นะครับ แล้วก็อาจจะมาอธิบาย แอร์ โฟร์ อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรนะ แต่ว่าน้องผมไปซื้อใน Lazada มานะครับ ก็คือมันใส่ได้เหมือนกัน มันก็จะหลอกมอเตอร์ อี จี อาร์ เหมือนกัน เอ่อทำให้หลอกค่าอากาศความเย็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน แต่มันจะมีหนึ่งอย่างที่แตกต่างนะครับ ของผมกับของน้องนะ เพราะว่ารถผมกับรถน้องใช้ หนึ่งจุดเก้า เหมือนกัน ปี สองพันยี่สิบ เหมือนกันนะครับ เป็นสี่ประตูเหมือนกัน เป็นเกรด Z เกรดเดียวกัน เออเอางี้ดีกว่า อ่า ผมก็ใส่ตัวนี้นะครับ แล้วรถน้องซื้อ แอร์ โฟร์ มาใส่นะครับ แล้วทีเนี้ยมันมีข้อแตกต่างรถผมกับรถน้องนะครับ เอ่อ รถเรานะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ มันจะมีเสียงสามช่านะครับ เป็นเสียงเอกลักษณ์นะครับ เวลาเราขับไปแล้วเราไปจอด ไปจอดปุ๊บ เสียงแวคคัมเนี่ยนะครับ แวคคัมเนี่ย มันก็จะดูดคีบนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงสามครั้งนะครับ ทำให้เสียงท่อเราเปลี่ยน มันจะที่เขาเรียกกันว่าเสียงสามช่านะครับ อ่า นั่นแหละครับ คือผมใส่ตัวเนี้ย ใส่ แอร์ โฟร์ ตัวเนี้ยนะครับ เสียง เสียงสามช่าผมยังมีอยู่ แต่น้องนะครับ รถของน้องที่ใส่ แอร์ โฟร์ จากซื้อที่ซื้อใน ใน ใน Lazada นะครับ ซื้อมา สามร้อย กว่าบาท หรือ สองร้อย กว่าบาทไม่แน่ใจนะ เอ่อ ซื้อ ซื้อมาแล้วใส่เสียงสามช่าหาย อันนี้พิสูจน์กันแล้วนะ อืม พอถอดออกปุ๊บ เสียงสามช่ามา พอใส่กลับไปเสียงไม่มา เสียงก็คือเสียงไม่มีอะ ทดลองขับไปยังไงจอดยังไงก็ไม่มา แต่พอถอดแล้วใส่ปลั๊กเดิมหรือเอาของผมไปใส่มันมานะครับ ก็เลยสำหรับบางคนที่ยังแบบ เอ่อ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะ เออ ก็สำหรับใครที่แบบ เฮ้ย ผมแม่งไม่ชอบเลยเสียงสามช่าเนี่ย ก็แนะนำไปซื้อสาย แอร์ โฟร์ นะครับ ก็ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไร เดี๋ยวผมเอามาให้ดูอีกทีแล้วกันนะ เออ ก็คือ ในของน้องที่ซื้อมานะครับ ใส่แล้วไม่ดังเลย ไอเสียงสามช่าเนี่ย บางคนก็อาจจะรำคาญอะไรเงี้ยเนาะ เออ เสียง อ่า ไอโฟน นั้นนะ ใส่แล้วไม่ดังเลย แต่อันนี้ก็คือใส่แล้วยังดังอยู่ มันก็ได้ทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ บางคนก็ผมไม่อยากให้ดังครับ ผมรำคาญ บางทีแบบรถสตาร์ทเดินเบาอยู่นิ่งๆ แม่งก็ดังอย่างเงี้ย คนแม่งก็หันมามองให้เสียงอะไรว่าอะไรเงี้ย เออ ก็มีสองแบบ แต่ของผมผมก็ใส่อยู่ มันก็ยังปกติเนาะ มันก็มองได้สองอย่างอะ ผมก็อยากให้มันปกติ เออ ผมก็อยากให้มัน เออ ทำงานของมันปกติ ไม่อยากให้มัน ผมก็ยังงงนะ ใส่สาย แอร์ โฟร์ ไปเกี่ยวอะไรกับเวคคัมวะ เออ งงมากเลยครับ ไปใส่สาย แอร์ โฟร์ แต่ทำให้ แวคคัมอ่ะ ไม่ดูด ตอนตอนรอบเดินเบา แต่ว่าหมายถึงว่าเวลาเราขับปุ๊บมันก็ดูดปกตินะ หมายถึงเวลาเราเบิ้ลเราอะไรมันก็ดูดขึ้นลงปกติ ขยายครีบได้ปกตินะ แต่เวลาจอดเดินเบาเรียบๆ แล้วเสียงสามช่าไม่มา เออ นี่แหละครับ ก็คือ ลองตัดสินใจดูนะครับ ใครที่ เฮ้ยผมทำไงผมเบื่อเสียงสามช่าเหลือเกินก็ลอง เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นตัวแบบไหนนะครับ อ่า สั่งจากร้านไหนเดี๋ยว เดี๋ยวจะ อธิบายอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ โอเค สวัสดีครับ